TikTok <laughs> ก็ไล่มาก่อนนะ เทวดาประจำตัวมีทุกคนไหมครับ ก็มีทุกคนนะ มีตั้งแต่เกิดเลยนะ คนทุกคนจะมีเทวดาประจำตัวตั้งแต่เกิดนะ อยู่ที่บ่าซ้ายกับบ่าขวา แล้วก็จะไม่เปลี่ยนนะ จะไม่เปลี่ยน เทวดาก็คือ ประจำตัวก็คือบรรพบุรุษของเรานะ เคยเป็นปู่เป็นย่าเป็นทวดเป็นอะไรเราเนี่ย ก็พอพอเขาขึ้นไปสวรรค์เขาก็แบบ อ๋อต้องมาดูแลเรานะ เรื่องนี้เรื่องนี้อย่างเงี้ย ก็จะมีสองนะ แต่ถ้าเรามีศีลมีธรรมปฏิบัติธรรมก็จะมีมาเยอะขึ้น <laughs> ก็เทวดาประจำตัวจะไม่เปลี่ยนนะ สองสององค์ที่ที่ขึ้นมาบนบ่าก็จะไม่เปลี่ยน <coughs> ผมเคยไป สมัยก่อนนะ เคยไปเจอร่างทรงนะ เขาก็ทักผมว่า เรามีเทวดาดีนะอย่างเงี้ย ให้ทำแบบนี้บ้างแบบนี้นะ ไม่งั้นคนอื่นเขาจะเอาเทวดาเราไปอย่างเงี้ย ผมก็แบบ อะไรวะ <laughs> มันเอาเทวดาเราไปด้วยได้ด้วยเหรอ มนุษย์คนนี้มันเป็นใครกัน <laughs> มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอเงี้ยคือแบบอะไรของมันวะอย่างเงี้ย <laughs> เจ้าทรงก็พูดไปเรื่อยนะ <laughs> ไม่ได้นะ ยังไงเทวดาก็ก็เก่งกว่าคนนะทำร้ายคนได้นะ พวกร่างทรงเนี่ยไม่ได้กินหรอก ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก